เราฝึกปฏิบัติมา ฝึกจิตที่ไม่สงบ ให้มันสงบ จิตที่มันฟุ้งซ่าน ให้มันหายฟุ้งซ่าน จิตมันอ่อนเพลีย เบื่อหน่าย ขี้เกียจขี้ค้าน ต้องขับพวกนี้ออกให้หมด ขับความที่มัน เบื่อมันหน่ายมันขี้เกียจขี้ค้านนี่ มันท้อมันถอยนี่ ต้องขับออกจากใจเรา ให้ใจเรามีความเพียรชอบ เพียรสร้างความดี เพียรละความชั่ว จิตเราไม่สงบ ก็พยายามทำให้มันเกิดความสงบ โดยการบริกรรม การบริกรรมพุทโธพุทโธก็ได้ บริกรรมสัมมาละหังก็ได้ยุบหนอพองหนอก็ได้ นะมะพะทะก็ได้ ได้หมด หรืออานาปานสติ ก็ได้เหมือนกันอานาปานสติพระพุทธเจ้า ใช้ปฏิบัติ วันที่จะได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าเอง อันนี้แหละชัดขึ้นในใจของพระองค์พระองค์ก็ดำเนินตามนั้น ก็ได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์สัมมาสัมพุทธเจ้า เป็นผู้ที่สอนพวกเรา สอนไว้ ในพระธรรมวินัย ก็ยังดำรงอยู่ดีอยู่สมบูรณ์อยู่ เราปฏิบัติตามนั้นแหละ ปฏิบัติตามคำสอนของพระพุทธเจ้านั่นแหละ อย่างสมมติว่า เรากำหนดลมหายใจเข้าหายใจออก ก็ให้มีสติอยู่กับลม อย่าให้สติมันเลื่อนลอยไปที่อื่น อย่าให้สติมันขาด ให้สติมันอยู่กับลม ลมหายใจเข้าลมหายใจออกนะ มีสติเห็นอยู่ตลอด จิตที่มันฟุ้งซ่านมันก็ถอนจากความฟุ้งซ่านไปตามอารมณ์ต่างๆมาอยู่กับลมหายใจ มาอยู่กับลมหายใจ ถ้ามันละเอียดขึ้นกว่านั้นมันก็จะเห็นลมหายใจยาวบ้างลมหายใจสั้นบ้าง นี่แหละ อันนี้เป็นวิธีฝึกจิตให้สงบ วิธีไหนก็ได้ถ้ามันสามารถทำจิตให้สงบได้ วิธีไหนก็ได้หมดแหละ ถ้าเราสามารถทำจิตให้สงบได้แต่ที่นี่สอนอันเดียวถ้าสอนหลายอันมันก็จะสับสนวุ่นวาย เหมือน ผู้หลีกเล่นบางคนก็ บอกว่า <coughs> อาจารย์ไหนนอกจะดี อาจารย์ไหนมันก็ดีหมดถ้าทำท่านทำของท่านน่ะ ดีเหมือนกันหมดแหละเนี่ย แต่ขออย่างเดียวขอให้ จิตของเราเป็นหนึ่งนิ่งสงบเป็นหนึ่งได้นั่นก็ดีเหมือนกัน ดีเหมือนกัน อันไหนก็ดีเหมือนกัน แต่ให้เอาอันเดียว อย่าเอาหลายอย่างอย่าเอาหลายอัน แม้แต่ผู้สอนสอนอยู่นี่ก็สอนอย่างเดียว คือสอนให้ กำหนดลมหายใจเข้าออก ลมหายใจเข้าก็ให้กำหนดลมหายใจออกก็ให้กำหนด กำหนดอะไรกำหนดรู้ลม ให้กำหนดลมหายใจเข้าหายใจออกนั่นแหละ ลมหายใจเข้าก็ให้รู้ ลมหายใจออกก็ให้รู้ เอาอย่างนั้นน่ะ มันจะคิดนึกไปเรื่องอื่นอย่างอื่นเราไม่เอา ไม่ต้องใส่ใจ สิ่งอื่นอย่างอื่นไม่ต้องใส่ใจ ไม่ต้องใส่ใจในสิ่งอื่น ใส่ใจแต่ลมหายใจเข้าออกนั่นแหละ เราปฏิบัตินี่ไม่ได้ปฏิบัติเพื่อครูบาอาจารย์องค์นั้นครูบาอาจารย์องค์นี้ เราปฏิบัติเพื่อให้เข้าถึงธรรมของพระพุทธเจ้า เราปฏิบัติ วิธีไหนมันก็ดีหมด แต่ในที่นี้สอนให้กำหนดลมหายใจเข้าออก เพื่อให้จิตสงบ เมื่อจิตสงบแล้วก็สอนสูงขึ้นไปอีก คือให้รู้แจ้งเห็นจริง ในอริยสัจสี่ หรือวิปัสสนาญาณนั่นเอง ญาณอย่างรู้อริยสัจ อริยสัจสี่ เรียกว่าปัญญาวิปัสสนา วิปัสสนาแปลว่าทำให้รู้แจ้ง รู้อะไรรู้ตัวตนของเรานี่แหละ เราเกิดมายังไง จากครรภ์มารดาของเรา อยู่ในท้อง10 เดือน9 เดือน10 เดือน เราลงมาถือปฏิสนธิในครรภ์มารดา9 เดือน10 เดือน พอคลอดออกมาเป็นคน เป็นหญิงเป็นชาย นะ แต่ก่อนเป็นอะไรล่ะเป็นสัตว์ตัวเล็กนิดเดียว เรามาหลงยึดถือสัตว์ตัวเล็กนิดเดียวนั่นแหละ ว่าเป็นของเราของเราในครรภ์มารดา จนท้องได้9 เดือน10 เดือนจึงคลอดจากครรภ์มารดามา มันเป็นอย่างนั้น คลอดจากครรภ์มารดามาแล้วก็พ่อแม่บิดามารดาก็เลี้ยงดู ให้อาหารให้ข้าวให้น้ำให้ เครื่องอบอุ่นทั้งหลาย นั่นแหละ อายุได้ ขวบหนึ่ง2 ขวบ3 ขวบ จนถึง7 ขวบ8 ปี9 ปี10 ปี เห็นไหมมันแก่ไปเรื่อยๆเห็นไหม9 ปี10 ปีแล้วก็ เรื่อยขึ้นไป20 30 40 50 60 70แก่แล้วบัดนี้เห็นแก่ชัดแล้วบัดนี้ แต่ก่อนยังไม่เห็นชัด อันนี้ก็เป็นหนุ่มเป็นสาวเป็น เท้าเป็นนางอยู่ ยังไม่ชัดเจน แต่พออายุ70 80ไปแล้วนี่ชัดเจนแล้วนี่60ก็เริ่มชัดเจนขึ้นมาแล้วโอ้แก่แล้วเราเป็นคนแก่แล้ว เหมือนน้องพ่อเนี่ยเป็นคนแก่แล้ว อายุ60กว่าแล้ว นั่น ต่อไปถึง100หรือเปล่าอันนี้กำหนดไม่ได้เลย ไปถึงไหนก็ถึงนั่น นี่มันแก่ขึ้นไปเรื่อยๆ80ล่ะจะเป็นยังไง80นี่ หลงหน้าหลงหลังแล้วผู้บางคน มันก็เลื่อยขึ้นไป90 100ตายแล้ว แต่โดยมากมันไม่ถึงป่านนั้นหรอก นี่แหละ ให้เราเห็นชัดว่าตัวของเราก็จะเป็นอย่างนั้นเหมือนกัน เกิดแก่เก็บตายเหมือนกัน นี่แหละ ให้เห็นเข้ามาในตัวของเราเนี่ย ตายแล้วจะทำยังไงตายแล้ววิญญาณก็ออกจากร่างอยู่ไม่ได้ ไอ้ที่มาหลงยึดถือว่าเป็นของเราก็ยึดถือไม่ได้แล้ว เพราะมันไหม้เอาเข้าไฟเผาละ จะอยู่ได้ไงก็ออกหนีไป ตั้งแต่ลมขาดลมหายใจขาดนั่นแหละหนีตั้งแต่ตอนนั้นแหละเรา จิตของเราก็ไปสู่ภพภูมิอื่น ถ้ามีบุญมีกุศลสั่งสมอบรมไว้มาก ก็ไปเกิดเป็นเทพเป็นเทวดา มีบุญพอประมาณก็มาเกิดเป็นมนุษย์ ถ้ามีบุญสูงสุดได้เป็นพระอรหันต์ก็ไป พระนิพพาน ถ้าเป็นพระโสดาสกิทาคา ก็ไปสวรรค์ ไปพรหมโลก ถ้าได้อนาคา ก็ไปสู่ พรหมโลกสุทธาวาส ไม่ลงมาเกิดอีกเลย นะ ส่วนโสดากับสกิทาคาเนี่ยลงมาเกิดอยู่ สกิทาคามาเกิดชาติเดียว มาเกิดเป็นมนุษย์ชาติเดียวก็ได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์ ถ้าโสดาบันก็เกิด7 ชาติเป็นอย่างช้า ก็ได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์ ส่วนอนาคามีนั้น ก็ ไม่กลับมาเกิดในภูมิมนุษย์อีกเลย นะ ไม่กลับมาเกิดในภูมิมนุษย์อีกเลย ปฏิบัติธรรมอยู่ข้างบนได้บรรลุเป็นพระอรหันต์อยู่บนพรหมโลกสุทธาวาส สิ้นอายุพรหมก็เข้าพระนิพพาน นี่มันเป็นอย่างนี้ ครูบาอาจารย์สอนองค์ไหนท่านก็สอนดีหมดแหละแต่ว่าเราทำถึงหรือเปล่า ถ้าเราทำไม่ถึง มันก็ไม่ได้บรรลุนะ มันไม่ได้รู้เป็นพระอริยบุคคล แต่นี่เราก็ต้องพยายามใช้ความพยายามช่วยเหลือ ให้ปฏิบัติได้ปฏิบัติถึง ได้แล้วรู้จักไหมรู้จักรักษาหรือไม่ อันนี้ก็ลำบากอีกเหมือนกัน เรื่องรักษาเนี่ย ที่จะให้มันคงทนเนี่ย ให้มันอยู่ไปได้มันบรรลุไปแล้วแต่ไม่รู้เรื่อง อันนี้ เราทำให้รู้เรื่อง บอกให้รู้เรื่อง บอกให้เข้าใจ บอกให้รู้ชัด บอกให้รู้จริง ในสิ่งที่ ปฏิบัติอยู่ได้อยู่บรรลุอยู่ ถ้าบรรลุแล้ว เราก็ไม่ติดอาจารย์ตรงไหนเราก็ไม่ติด ไม่ติดอาจารย์ ติดธรรมะติดข้อปฏิบัติของเรา อย่าไปหลงในอาจารย์ เอาข้อธรรมะนี่แหละ ปฏิบัติตามธรรมะนี่แหละ พยายามทำให้มาก พยายามพิจารณาให้มากๆทำจิตอยู่เรื่อยๆกำหนดรู้อยู่เรื่อยๆ อันนี้เป็นเครื่องล้อเครื่อง อยู่ของจิตหรอก ล้อให้จิตสงบ เช่นเราใส่เบ็ดเนี่ย เราจะเอาแต่เบ็ดลงไปปลามันจะกินไหมมันก็ไม่กิน แต่ถ้าเราใส่เรือนใส่มันก็กิน เราเอาปลาหรือเอาไส้เดือน เราก็เอาแต่ปลาไส้เดือนเราไม่เอา วิธีปฏิบัติต่างๆที่ครูบาอาจารย์ท่านสอนนั่น ก็สอนเพื่อให้จิตสงบนั่นแหละ แต่ว่าต่างคนต่างสอนกัน วิธีการที่สอนนั่นในพระไตรปิฎก แสดงไว้มี40วิธี40วิธี กสิณ10กสิณ10กสิณ อนุสติ10เป็น20แล้ว รวมแล้วทั้งหมด40วิธีการ แต่เราเอาอันเดียว เราไม่ต้องเอามาก เอาอันเดียวเท่านั้นแหละ ตั้งใจไว้อันเดียว อย่างเอากำหนดลมหายใจเข้าออกแล้วก็กำหนดลมหายใจเข้าออกอย่างเดียว ไม่ต้อง ไปกังวลกับเรื่องอื่น แต่ไปว่าอาจารย์องค์นั้นดีองค์นี้ไม่ดี ท่านก็ดีของท่านท่านทำของท่านอยู่ แต่เราไปถามไปศึกษาไปปฏิบัติตามท่านก็บอกก็สอนเราแต่เราจะเข้าใจแค่ไหน อันนั้นมันเป็นอีกเรื่องหนึ่ง เพราะฉะนั้น ให้ปล่อยวางความรู้สึกอันนี้ ที่ไปติดที่ว่าอาจารย์นั้นดีอาจารย์นี้ไม่ดี มันจะไม่ ได้มรรคได้ผลนะ มันจะไม่ได้มรรคได้ผล เราสอนนี่สอนเพื่อให้จิต เข้าถึงธรรมของพระพุทธเจ้า สอนให้ถึงธรรมของพระพุทธเจ้า ถึงใช้เวลานานหน่อย ใช้เวลานาน บางคนนี่ใช้เวลาเป็น20 นาทียังไม่บรรลุอยู่โอ้ยังไม่ได้อะไรเลย ก็ต้องแก้ไขกันอยู่งั้นน่ะ จนกว่าจะได้ จนกว่าจะบรรลุ จนกว่าจะมีมรรคมีผล ขึ้นมาในใจ ปฏิบัติธรรมน่ะ7 วันเท่านั้นแหละมันก็บรรลุเป็นพระอริยบุคคลแล้ว ถ้าตั้งใจปฏิบัติ ถ้าตั้งใจกระทำ มันก็มีอะไรมาก คอยกำหนดรู้ลมเฉยๆนี่เอง อยู่ที่ไหนก็กำหนดได้ลมนะ เราอยู่ที่ไหนยืนอยู่นั่งอยู่นอนอยู่หรืออยู่รถบนรถบนเรือ เราก็สามารถกำหนดดูลมเราได้ นี่คือความง่ายของอานาปานสติ แต่ความยากของอานาปานสติคืออะไร คือความไม่เข้าใจนั่นเอง นึกว่าทำ เฉพาะเวลานั่งเวลาเดินจงกรม เราจะหาเวลานั้นได้ยังไง ครอบครัวผัวเมียหาอยู่หากินโอ้มันลำบาก สับสนวุ่นวาย เรื่องนั้นเรื่องนี้ยากมาก แต่ถ้าเราเข้าใจเป็นนะรู้นะ เราก็สามารถกำหนดได้ตลอด ยืนอยู่ก็สามารถกำหนดได้ เดินอยู่ก็สามารถกำหนดได้ นอนอยู่ก็สามารถกำหนดได้นั่งอยู่ก็สามารถกำหนดได้ แม้แต่เคี้ยวอาหารอยู่ก็ยังสามารถกำหนดได้ นี่ สามารถกำหนดได้ตลอดเวลา เรียกว่าเราเข้าสมาธิอยู่ตลอดเวลา อันนี้เรื่องของสมาธิ เรื่องของปัญญาก็คือมารู้แจ้งเห็นจริง ในอริยสัจสี่นี่แหละ หรือว่าในสัมมาทิฏฐิ เห็นชอบเห็นอะไร เห็นชอบ เห็นความเกิดเห็นความแก่เห็นความตาย นี่ประจำเลยนี่เห็นพวกนี้เห็นความเกิดความแก่ความเจ็บความตาย เห็นความโศกเศร้าเสียใจ ที่ไรลำพันทุตีอกชกตัว นี่แหละ ความโศกเศร้าเสียใจ ความสมหวังความผิดหวัง ความยึดมั่นถือมั่นในขันธ์ทั้งห้า เนี่ยความยึดมั่นถือมั่นในขันธ์ทั้งห้า ว่าเป็นตัวเราว่าเป็นของเรา ไม่เห็นเป็นอนิจจังความไม่เที่ยง ไม่เห็นตัวของเรานี่ว่าเป็นอนิจจังความไม่เที่ยง เป็นทุกขังความทนอยู่ไม่ได้ เป็นอนัตตาความไม่มีตัวตนที่แท้จริง เรามองไม่เห็นทำไมจึงไม่เห็นเราอยู่กับความเกิดเราอยู่กับความแก่เราอยู่กับความเจ็บเราอยู่กับความตายแต่ก็ไม่เห็นว่านี่มันเป็นอนิจจัง ไม่เห็นว่า อนิจจังไงคือความไม่เที่ยง เห็นว่าโอ้อันนี้ไม่เที่ยงมันไม่เห็น เหมือนหมอเหมือนพยาบาลเนี่ยอยู่กับคนป่วยอยู่กับคนเจ็บอยู่กับคน ตาย อยู่กับผ่าศพเห็นศพเห็น อะไรต่ออะไรอยู่ แต่ก็ไม่ได้บรรลุเพราะอะไรจึงไม่บรรลุเพราะสมาธิไม่มี ปัญญาไม่เกิด พอปัญญาไม่เกิดมันก็ไม่บรรลุ แต่ถ้าปัญญาเกิดแล้วมันบรรลุทันที ทำไมถึงจะให้ปัญญาเกิดก็ต้องทำใจของเราให้นิ่งเป็นหนึ่งเสียก่อน ถ้าใจเราไม่นิ่งเป็นหนึ่ง มันจะบรรลุได้หรือไม่ได้ ไม่ได้เลยนะ ถ้าใจเรานิ่งเป็นหนึ่งแล้ว เห็นใบไม้ร่วงลงมาก็สามารถบรรลุเป็นพระอริยบุคคลได้อย่างน้อยก็โสดาบันขึ้นไปแล้ว นะ มันเป็นอย่างนั้น ไม่ใช่ธรรมดานะ ใจเป็นสมาธิอยู่แล้วนะ ใจมีสติปัญญาอยู่แล้วถ้าสมาธิมันก็หนุนกันขึ้นอยู่แล้วล่ะ ถ้ามีสมาธิแล้วก็หนุนปัญญาขึ้นมาหรือวิปัสสนาขึ้นมา ก็มาเห็นจริงเห็นแจ้งประจักษ์ในวัฏฏะสงสารนั่นนี่ มันหมุนเวียนเปลี่ยนแปลงเกิดแก่เจ็บตายตลอดเวลา พัดพรากจากกันอยู่ตลอดเวลา บางทีก็ผัวตายก่อนบางทีก็เมียตายก่อนบางทีก็ลูกตายก่อน พ่อแม่อะไรอย่างนี้ก็มีนี่แหละ เพราะฉะนั้น ให้เรามาเห็นจริงในตัวเรา ว่าในตัวเรานี่เป็นไม่เที่ยง มันไม่เที่ยง มันเกิดขึ้นได้มันตั้งอยู่ได้แล้วมันก็ดับสลายแตกตายไปได้ เราเห็นอยู่ เห็นเป็นทุกขัง คือทนอยู่ไม่ได้มันต้องไหลเรื่อยไป จะให้มันอยู่นิ่งๆไม่ได้ ดูสิว่าเรานั่งสมาธินี่ วันแรกนี่โอ้ ดีใจหน่อยเพราะมันเป็นวันแรก วันหลังมานี่โอ้ยเริ่มเหนื่อยแล้วบัดนี้เก็บแข้งเก็บขาเก็บนู่นเก็บนี่ไปแล้ว นั่นแหละ เหนื่อยเมื่อยหมดแรงหมดนั่นเลย พอจะไปกุฏินะ โอ้ยมันเมื่อยเนี่ยศาลานี่ เมื่อยแล้วโอ้ยนั่งสมาธิอีกแล้วเนาะอย่ากลัวเลย กลัวสมาธิแล้วบัดนี้ พิจารณาให้มันเห็น ให้มันเห็นของจริง ของจริงอะไรอ่ะของจริงคือความเกิดเป็นทุกข์ ความแก่เป็นทุกข์ความเจ็บเป็นทุกข์ความตายเป็นทุกข์ ให้เห็นทุกข์อันนี้ ให้เห็นทุกข์นี่ว่าเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา อนัตตาคืออะไรอนัตตาคือความไม่มีตัวไม่มีตน ที่เราจะเข้าไปยึดถือเอาว่าเป็นของเราของเราได้ตลอดไป เราอาศัยมันอยู่ชั่วระยะกาลหนึ่งเท่านั้นให้เราพิจารณาเห็นอย่างนี้ ดูเข้ามาที่ตัวของเรานี่แหละ มองเข้ามาที่ตัวของเรานี่แหละ เห็นเข้ามาในตัวของเรานี่เอง ปล่อยวางตัวของเรานี่ ให้มันหลุดจากความยึดมั่นถือมั่นสำคัญหมายว่าตัวตน ไม่ให้ยึด แต่ว่าเราก็อาศัยมันทำความดีความชั่วไปจนถึงวันตายนั่นแหละ แต่เรารู้เท่ารู้ทัน ว่ามันเกิดขึ้นแล้วมันตั้งอยู่แล้วมันก็ดับไป มันไม่ใช่ว่า อยู่ๆก็ให้มัน เป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้หรอกมันไม่เป็นไปตามความอยากความปรารถนาของเราหรอกเราไม่อยากไข้มันก็ไข้เราไม่อยากป่วยมันก็ป่วยเราไม่อยากเจ็บมันก็เจ็บไม่อยากตายมันก็ตาย นี่ว่ามันไม่อยู่ในอำนาจของเรามันเป็นอนัตตา มันไม่อยู่ในอำนาจของเราอนัตตาคือความไม่มีตัวตนที่แท้จริง เป็นทางดำเนินไปเพื่อพระนิพพาน ถ้าเราเห็นสามอย่างในตัวของเราก็ดีในสรรพสิ่งอะไรทั้งหมดในโลกนี้ เราเห็น ว่าโอ้นี่มันไม่เที่ยงเนาะ เกิดขึ้นแล้วก็ตั้งอยู่ มันเป็นทุกข์เนาะ มันเป็นทุกข์ คือทนอยู่ไม่ได้ ควรยึดถือเอาหรือไม่ควรยึดถือเอา เอตังมะมะเอโสหมัสสมิ เราเป็นนั่นเป็นนี่ ติดอยู่งั้นแหละ หลงอยู่งั้นแหละ มัวเมาอยู่นั่นแหละ เกิดตายอยู่นั่นอีก หลายภพหลายชาติหลายกัปหลายกัลป์ พระพุทธเจ้าผ่านไปกี่พระองค์กี่พระองค์ ก็ ไม่สามารถดำเนินตาม พระองค์ไปได้ ผ่านไปก็ผ่านไปเฉยๆเราก็มาเกิดก็ เกิดแล้วเกิดอีกก็ไม่ได้บรรลุมรรคผล ไม่ได้เป็นพระอริยบุคคลโสดาสกิทาคาอนาคาอรหันต์เลย ก็มัวเมาประมาททำมาหากิน โอ้ยไปโน่นไปนี่ไปทำนั่นทำนี่สารพัดอย่าง แต่ว่าเรื่องของใจไม่เคยสนใจเรื่องของตัวเราเองไม่เคยสนใจ ไม่สนใจว่าตัวเรานี่ จะเกิดตัวเราจะแก่ตัวเราจะเจ็บจะตาย ไม่ได้สนใจ สนใจแต่ว่าเรา จะได้อะไรจะมีอะไรจะ ทำยังไงถึงจะร่ำจะรวยอันนี้ ก็เราไม่ได้กินได้ทานเลยมันจะร่ำรวยได้ยังไงเนาะ เราไม่ได้ทำบุญทำกุศลอะไรจะให้มันรวยไม่รวยหรอก ยิ่งไม่ทำก็ยิ่งหนักเข้าไปอีก หนักเข้าไปอีกตามเข้าไปอีกตายแล้วตกนรกอีกนั่นป่านั้นเด้ พอไม่มีบุญเนี่ย ไม่มีบุญอยู่ในตัวเดี๋ยวก็ต้องไปอย่างนั้น เพราะฉะนั้นให้ทำ ตั้งใจมาดีแล้วทุกท่านทุกคนตั้งใจมาดีแล้ว ขอให้พยายามอดพยายามทน ถึงมันจะเหนื่อยจะเมื่อยยังไงก็ตาม ความเมื่อยมันก็เป็นอนิจจังอยู่แล้วล่ะ มันไม่ใช่ขาของเราหรอก มันเป็นอนัตตา เราพลิกเปลี่ยน ท่าใหม่ปั๊บมันก็หายเจ็บหายปวด ออกไปยืนออกไปเดินมันก็เลือดลมก็เดินไปปกติก็สบายไปหายไป นี่แหละ ให้พิจารณาให้เห็น เห็นความไม่เที่ยง ในตัวของเรานี้ เวลาเรายืนอยู่ทำไมมันไม่เมื่อย เวลาเราเดินอยู่ทำไมมันไม่เมื่อย เวลาเรานั่งอยู่ทำไมมันไม่เมื่อย แล้วนั่งนานๆทำไมมันเมื่อยนะ เราดูสิดูเข้ามาที่ตัวเรา ถ้ามันเป็นของเราจริงๆเราก็ต้องบอกมันสิว่ามึงอย่า เมื่อยนะมึงอย่าเหนื่อยนะ มึงอย่าเก็บอย่าตายนะ เราจะบอกมัน มันก็จะไม่เชื่อฟังเราแหละ มันไม่เชื่อฟังเรา มันไม่อยู่ในอำนาจของเรา มันก็หมุนเวียนเปลี่ยนแปลงไปตามวัฏจักรของมัน ในที่สุดก็แตกสลาย ทนอยู่ไม่ได้ เขาว่าเป็นนั่นเป็นนี่ป่วยเรื่องป่วยนี่ที่จริง ร่างกายมัน เปลี่ยนแปลงไปตามเหตุตามปัจจัย มีเกิดขึ้นในเบื้องต้นมีแก่ในท่ามกลาง มีสลายไปตายไปในที่สุดนี่แหละ เป็นอย่างนี้ เพราะฉะนั้นให้พยายาม มา7 วันนี่ให้มันได้ บรรลุมรรคผล หรือให้มันได้สมาธิ ให้มันได้ฌาน ให้มันได้ โสดาปัตติมรรคโสดาปัตติผล ให้มันได้สกิทาคามิมรรคสกิทาคามิผล ให้ได้ อนาคามิมรรคอนาคามิผล ให้ได้อรหันตมรรคให้ได้อรหัตผล ธรรมะพระพุทธเจ้ายังไม่พระพุทธเจ้าไม่ได้เอาไปด้วยเลยยังอยู่เหมือนเดิมเลย มรรคแปดยังอยู่เหมือนเดิมอริยสัจสี่ยังอยู่เหมือนเดิม เราปฏิบัติตามนั้นเอามาใช้ในชีวิตประจำวันของเรา เราก็จะ เห็นว่าโอ้ ชีวิตของเราถ้าปฏิบัติตามมรรคแปดนี่ เห็นรู้เห็นตามมรรคแปดนี่เข้าใจตามมรรคแปดนี่ มันเป็นชีวิตที่ดีที่สุดเลย ธรรมนูญที่ไม่ต้องแก้ไขก็คือมรรคแปดนี่แหละอริยสัจสี่นี่เอง ไม่ต้องแก้ไข ไม่ต้องมีฉบับนั้นฉบับนี้ ฉบับนายทุนฉบับ อะไรขุนศึกขุนพลอะไรต่างๆ ไม่ใช่ หรือฉบับประชาชนนี่ก็ไม่ใช่ แต่พระพุทธเจ้าสอนอริยมรรคมีองค์แปดสอนไว้ชัดเจนมาก สอนไว้ชัดเจนมาก สัมมาทิฏฐิความเห็นชอบ สัมมาสังกัปปะความดำริชอบ สัมมาวาจาเจรจาชอบ สัมมากัมมันตะการงานชอบสัมมาชีวะเลี้ยงชีวิตชอบนั่น สัมมาวายามะพยายามชอบ สัมมาสติตั้งสติชอบ สัมมาสมาธิตั้งสมาธิมั่นชอบนั่นทำสมาธิมั่นชอบนะ แปดอย่างนี้ เราให้ชีวิตของเราดำเนินตามนี้ เป็นกฎของเราเลย สัมมาทิฏฐิเห็นชอบก็เห็นชัดลงไป ในตัวตนคนเรานี่เหมือนกัน ว่ามันเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไป ไม่มีอะไรทรงอยู่ได้อย่างนี้ตลอด เห็นไหมปู่ย่าตาทวดของเราก็ล่วงลับไปหมดแล้ว ต่อไปก็ถึงคิวของเราบ้างนี่ เราก็ พยายามทำมรรคทำผลให้เกิดให้มีขึ้นในตนเสียก่อน เราจึงคิดถึงเรื่องอื่น ให้พยายามทำมรรคทำผลให้ได้ อย่าท้ออย่าถอยอย่าหมดกำลังใจในการที่จะปฏิบัติให้บรรลุมรรคผล หลวงพ่อก็เอาให้ไม่ได้มรรคผลน่ะ มันเป็นการปฏิบัติของเราเองหลวงพ่อมีแต่บอกแต่สอนว่าให้ทำอย่างนั้นอย่างนี้ แล้วก็จิตมันก็วางของมันเองมันบรรลุของมันเอง พอบรรลุแล้วมันก็จะรู้ชัดในตัวเขาได้แล้วรู้แล้วเห็นแล้ว สบายแล้วสงบแล้วอะไรอย่างนี้ขึ้นมาใจเราก็สบายปลอดโปร่งปล่อยวางได้ มีความสุขใน การนั้นได้ทุกอย่างนั่นแหละ คอยเข้าใจตามนี้ คือให้พิจารณาให้เห็น ธาตุขันธ์ ตัวตนของเรานี่แหละ ว่าเป็นของไม่เที่ยง เป็นของเป็นทุกข์ เป็นของเป็นอนัตตา ไม่มีตัวตนที่แท้จริง นะ เราไปหลงยึดหลงถือปานไหนก็ตาม ในที่สุด มันก็แตกสลายไปเหมือนเดิม มันไม่อยู่ในอำนาจของเรา เพราะฉะนั้นก่อนที่จะถึงวันนั้น ให้เราได้ธรรมะให้เราได้บรรลุมรรคผลก่อน อาจารย์ไหนก็ไม่ว่าล่ะขออย่างเดียวขอให้ได้บรรลุมรรคผล ถ้าได้บรรลุมรรคผลแล้ว เขาเห็นธรรมสิเห็นธรรมก็เห็นพระพุทธเจ้าผู้ใดเห็นธรรมผู้นั้นเห็นเรา ผู้ใดเห็นเราผู้นั้นเห็นธรรมเนี่ย ผู้ใดเห็นธรรมเนี่ยเห็นธรรมเห็นวินัยเนี่ย หนาชัดในตัวของเราธรรมคืออะไรคือความเกิดความแก่ความเจ็บความตายนั่นแหละ ให้เราเห็นอยู่นี่ พอเราเห็นชัดลงไปโอ้นี่วัตถุอันนี้มันเกิดแก่เก็บตายตัวนี่มันไม่จีรังยั่งยืนตัวนี่ เราเท่านี้แหละ เราก็เชื่อเห็นธรรมแล้ว พอเห็นธรรมปั๊บตอนนั้นก็เห็นพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าเป็นยังไงเห็นในใจเลยแบบนี้แต่พระพุทธเจ้าในรูปกายมีไหมมีรูปขันธ์ก็มีอยู่แต่ท่านพระองค์ท่านปรินิพพานไปแล้วจากพวกเราไปแล้วแต่ธรรมวินัยเป็นศาสดาแทนพระองค์อยู่ เราปฏิบัติตามธรรมตามวินัยของพระองค์เนี่ย หรือปฏิบัติศีลสมาธิปัญญาตามพระองค์นั้น นั่นแหละแล้วก็ดำเนินตามธรรมธรรมะเหล่านั้นเกิดขึ้นในใจแล้ว นั่น หนีทุกข์ได้แล้วหนีจากความ เกิดแก่เก็บตายได้แล้ว เสวยสุขในทิพยสมบัติแล้ว นั่น เพราะฉะนั้นขอให้ทุกท่านทุกคน ตั้งใจปฏิบัติอย่าท้อถอยอย่าหมดกำลังใจ พอมาสู่สถานที่นี่แล้วอย่าให้มันเสียเวลา ไปเปล่าต้องเอาให้มันได้ต้องเอาให้มันถึง ทำไมจะกำหนดไม่ได้กำหนดลมน่ะทำไมจะพิจารณาไม่ได้ก็พิจารณาตัวเอง เราก็เห็นชัดอยู่แล้วตัวของเรานี่แต่ว่าเห็นยังไงล่ะเห็นตัวเราเป็นยังไงมันเห็นไม่เที่ยงเห็นเป็นทุกข์เป็นอนัตตาเนี่ยมันก็วางหมดทั้งตัว มันวางหมดแล้วมันจะอยู่ที่ไหนก็ปล่อยวางแล้ว จิตก็จ้าสว่าง รุ่งเรืองไปหมดโลกเนี่ย จิตผ่องใสตัว จิตไม่มีกิเลสไม่มีมลทิน เอาละเอาเท่านี้ละ